สวัสดีครับ CHAINAT on Tour คลิปนี้พาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมแถวๆอำเภอกำแพงแสนเนาะก็เลยบางเลนมาไม่เท่าไหร่นะครับ ขับรถมาจากบ้านผมเนี่ย จากรังสิตก็มาประมาณที่นี่อยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบสาม โลเนาะก็ไม่ได้ไกลมาก วัดนี้เป็นวัดที่โด่งดังนะครับผมแล้วก็มีรูปปั้นวัดอันสวยงาม CHAINAT on Tour จะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยววัดหนองพงนกเนาะ เป็นเช่นไรความงามจะสวยงามแค่ไหน CHAINAT on Tour จะพาไปทัวร์และท่องเที่ยวกัน ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนทางด้านหน้านะครับผมจะมี รูปปั้น พระมากมายเลยนะครับผมให้เรามายืนถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็มาจับมากราบสักการะขอชัยขอพรกันนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดไม่ได้มาก็ฝาก ผมขอชัยขอพรจากหลวงพ่อกันแล้วกันเนาะขอให้เพื่อนๆสมหวังดังใจปองทุกประการทุกท่านทุกท่านเธอสาธุสาธุสาธุแล้วก็วันนี้ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีแสงเนาะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนื่องจากว่าฝนมันตกนะครับผมฝนมันตกโปรยๆอยู่ช่วงนี้ด้านข้างของตัววัดก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม มีอ่าเป็นบ้านเรือน อ่าผู้อยู่อาศัยในละแวกแถวนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เข้ามาทางวัดก็จะเข้าได้หลายทางนะ เราก็ไล่ดูความสวยงามของวัดไปนะครับผม ตอนที่เพื่อนๆมาในช่วง เดือนสองเดือนก่อนนะครับมันยังไม่มีตัวกำแพงอย่างนี้นะครับผมตอนนี้ก็ทำกำแพงล้อมไม่หมดแล้วแล้วก็ด้านหน้า ก็จะมีลานจอดรถอ่าสามารถจะจอดรถได้หลายคันแล้วก็ มีทางหลังคาขาวๆที่อยู่ทางด้านหลังนะครับผมก็สามารถจอดรถในร่มได้เหมือนกันนะครับผม เราค่อยๆไล่เข้าไปดูทีละจุดนะผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่าที่วัดนี้เขาเปิดให้ชมได้กี่จุดนะครับผม วัดเจริญราษฎร์บำรุงหรือวัดหนองพงนกได้ประกาศ ตั้งวัดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับผมได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ห้าห้าห้า ได้รับบริจาคที่ดินจากผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับ ในสมัยนั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านเจริญเหล่าอรุณนะครับ และก็ที่สาธารณประโยชน์ มีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ไร่ สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ใช้ชื่อว่าวัดเจริญราษฎร์บำรุง ตั้งชื่อวัดเพื่อเป็นเกียรติประวัติแด่นายเจริญเหล่าอรุณ ผู้บริจาคที่ดินนะครับผมตอนนั้น ก็ คุณเจริญหรือนายเจริญตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ได้ยกที่ดิน ให้กับทางวัด สร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อย จากนั้นได้ดำเนินการก่อสร้างวัดได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อสร้างกุฏิศาลาการประเรียนอาคารอเนกประสงค์ เมรุวิหารและอุโบสถ เริ่มก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับผมเนี่ยสวยงามเนาะ ก็มีอะไรให้เราได้ชมได้เข้ามาถ่ายรูปกันมากมายเลยทีเดียว ด้านหน้าก็มีรูปปั้นช้างทรงเครื่องเหมือนกันนะอ่าสวยงามดีนะครับผม สามารถมาถ่ายรูปเซลฟี่ขอชัยขอพรกันได้ ด้านหลังก็จะเป็น พระมหาจักรพรรดินะครับผมทรงเครื่องนะครับ อยู่ทางด้านหลังมีหลายองค์เลยทีเดียวให้เรามากราบกัน ด้านหน้าของเราก็น่าจะเป็นพระพุทธรูป ปางเทศนานะครับผม อ่า ก็สวยเด่นเป็นสง่าองค์ใหญ่นะครับผม น่าจะประมาณสักสิบ สิบสองถึงสิบห้าเมตรนะ อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ตรงนี้จะเป็นทางด้านขวาของตัววัดนะ อ่า เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องกล้องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม จากทางทางด้านขวามาทางด้านซ้ายนะครับผม จะมีรูปปั้นอะไรบ้างนะ อ่า ตรงกลางก็เป็น อ่า หลวงพ่อปาง เทศนานะครับผม ส่วนทางด้านซ้ายก็จะมีรูปปั้น อ่า พระมหาจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับผม อยู่ทางด้านซ้าย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกัน สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในวัดกันบ้างนะครับ ว่าวันนี้ภายในวัดนี้เขาเปิดอะไรให้เราได้เข้าชมกันบ้าง เนื่องจากช่วงนี้มันก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับผม ก็อาจจะจำกัดบางที่ก็อาจจะไม่ได้ให้เราเข้าไปชมด้านในกัน นี่ครับ ก็เป็นจุดทางด้านหน้าที่เราจะเข้าไปยัง ตัววิหารหรืออุโบสถนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันอยู่ นี่มาเซลฟี่ ด้านหน้าก็จะมีเป็น ปั้นเป็นสิงห์นะครับผม สิงห์เหยียบเงิน <laughs> เป็นแบบเงินจีนประมาณอย่างนี้นะ <laughs> สวยน่ารักดี ด้านในก็จะมีพระมหาจักรพรรดินะครับผม องค์สีขาว นะครับ แล้วก็ รูปปั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม อุ้มบาตรอยู่ ทางด้านในนะครับผม ฝั่งนี้เราเข้าเดินมาชมได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งยังเข้าไม่ได้นะครับผม ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยเข้าไปไม่ได้ ฝั่งด้านซ้ายเข้าได้ เราก็ถอดรองเท้าไว้ทางด้านหน้านะครับผม ถอดรองเท้าไว้ทางด้านหน้า แล้วก็ เข้าไปยังตัววิหารเข้าไปชมอุโบสถยังทางด้านในนะ ด้านหน้าก็จะมี ป้ายกรุณาถอดรองเท้านะครับ อยู่ทาง ด้านนี้นะครับผม ด้านในก็จะมีพระที่เรา อ่าให้เรามากราบสักการะบูชาอยู่ทางด้านหน้าสวยงามมากเลยนะครับผม ว้าวนะ สวยมากเลยเพื่อนๆท่านใดขอสิ่งใดก็ฝากผม มาก็แล้วกันนะขอให้เพื่อนสมหวังดังใจปองทุกประการสาธุสาธุสาธุภายภายในด้านในนี้นะครับผมก็จะมีเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเติมน้ำมันตะเกียงอะไรอย่างนี้นะครับผมจะอยู่ในโครงหลังคา วันนี้ก็ค่อนข้างอากาศจะ เย็นสบายนะครับผมวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับผมน่าจะเป็นช่วงที่ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วแหละอ่านะครับ ผมแผนให้เพื่อนๆดูจากซ้ายไปขวาที่อยู่ทางบริเวณนี้นะ ตรงนี้หลังคาเขากำลังมีการต่อเติมนะครับผมแต่ยังไม่แล้วเสร็จดีเนาะ อ่าถ้าแล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะสวยงามได้ร่มด้วยนะครับผมทางด้านหน้าก็คือสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกนะครับผม ให้เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็ สวยงาม มากเลยนะครับผมเนี่ย ก็เป็นพระ ที่สวยงามมากเลยแล้วก็ มีคาถาบูชาเนี่ยมีคาถาบูชาอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูถ้าใครอยากนำไปท่องเนาะ ก็ครอปหน้าโทรศัพท์มือถือได้เนาะแล้วก็เอาไปท่องกันก็จะมีพระพุทธรูปแกะสลักนะครับผมเป็น เป็นปูนปั้นนะครับผมเนี่ย ก็มีจุด ถวายน้ำมันตะเกียงอยู่ทางด้านนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิษฐาน เติมน้ำมันตะเกียงอยู่ทางด้านนี้นะครับด้านหลังก็จะมี พระพุทธรูปลายปูนปั้นคล้ายๆกับพระพุทธชินราชนะแต่ถ้าก็เข้าใจผิดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับด้านซ้ายเอาด้านด้านซ้ายขององค์พระหรือว่าด้านขวาของเราก็มีหนึ่งรูปเป็นสีแดงนะครับผมส่วนทางด้านซ้ายที่ขวาซ้ายมือเราจะเป็นองค์สีเหลืองส่วนทาง ด้านรอบ พระอุโบสถนะครับผมก็จะมีจุดทำบุญต่างๆอยู่ทางด้านหน้าสามารถที่จะมาหย่อนตู้กันได้นะก็จะมีจุดทำบุญทอดกฐินนะครับผมก็มีเราก็ขอร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดนะครับผมก็อยู่ทาง ด้านนี้เนาะเดี๋ยวเรามาช่วยกัน ซื้อที่ดินถวายวัดกันดีกว่าแล้วก็นำเงิน หย่อนตู้ไปนะครับผมแล้วแต่ใครจะ อ่าเขียนชื่อไม่ลงชื่อก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่ลงชื่อครับผม ผมก็ใส่ตู้ไปเลยนะอย่างเงี้ย อ่าก็ตาม แต่จิตศรัทธานะครับผมสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง แล้วแต่ กำลังเงินของคนนะครับผมก็ทำบุญก็อย่าได้เบียดเบียนตัวเองนะครับผมถ้าเบียดเบียนตัวเองมันก็อาจจะได้บุญน้อยนะครับผม อ่าทำตามที่เราจะถวายได้นะครับผมนั่น ด้านขวาก็จะมีเป็นตู้ปลาน่ารักเนาะ <laughs> ตู้ปลาเงินปลาทองครับผม <laughs> น่ารักดีเนาะ ผ่อนคลายแล้วก็อากาศก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ช่วงนี้มันก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ทางด้านซ้ายก็จะมีร้านกาแฟขายด้วยนะครับผม เป็นร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งชานมไข่มุกอ่าอะไรตอนนี้มี อ่าขนมเค้กเบเกอรี่นะครับผม ก็มีราคาติดไว้ให้อย่าง ชัดเจนนะครับผมก็บอก เจ้าหน้าที่ได้นะผมอยาก อ่าได้อะไรอยากอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์แล้วก็ราคาก็มีบอกไปอย่างชัดเจนก็มีขนมคุกกี้ก็มี <laughs> คุกกี้ นี่เห็นไหมครับมีคอมเฟกมีอะไรอยู่เนี่ยแล้วก็มีเมนูให้เรา เลือกดูนะครับว่าเราจะทานอะไรมาที่นี่ไม่อดนะครับผมมีกาแฟมีชาไข่มุกให้ทาน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็นจุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชม อยู่ทางด้านซ้ายของพระอุโบสถนะครับผมตรงนี้ก็จะมีตู้เป็นถวาย วัตถุมงคลต่างๆนะให้เรามาเลือกชม มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับผม มันมีหลักร้อยหลักพันก็มีสองร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทก็มีนี่ครับผมองค์พระสวยๆเงี้ย หนึ่งร้อยบาทเองนี่ก็มีองค์พระต่างๆนะครับให้เราเลือกชมสามารถที่จะ นำไปบูชากันได้นะครับ ไปเลี่ยมกรอบเลี่ยมอะไรบางองค์ก็มีเลี่ยมกรอบให้แล้วนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองก็มีเยอะเนาะอ่ามีเป็นพระผงเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มียาว ไปนู่นนะครับเราสามารถที่จะ เลือกซื้อเลือกเช่าบูชาไปก็ได้ครับผม นี่องค์ใหญ่ๆก็มีอย่างเงี้ย อ่า องค์ใหญ่ๆ เห็นไหมครับผม ลักษณะเป็นลักษณะเอาไปแบบห้อยห้อยกระจกรถนะครับผม นี่หนึ่งพันบาท แล้วแต่ ผู้ใดสนใจแบบไหนก็เลือกเช่าบูชากันได้ทางนี้ก็เป็นทางด้านหน้าเข้าไปยังอุโบสถสมเด็จองค์ปฐมนะครับผม นี่ผมถ่ายข้างนอกให้เพื่อนๆดูว่า ข้างในค่อนข้างอ่าข้างนอกนะขออภัยครับข้างนอกค่อนข้างจะยาวพอสมควรข้างในน่าจะใหญ่นะ อ่าใหญ่โอโถงพอสมควรเลยเห็นไหมครับยาวไปนู่นนะครับ น่าจะประมาณ ห้าสิบเมตรได้เนาะยาวพอสมควรเลยก็ตอนนี้ก็ยังมีการ ก่อสร้างกันอยู่นะมีการต่อเติมตรงนี้ก็มี พี่ๆช่างเข้ามา ทำลายเป็นลายปูนปั้นนะครับผมอยู่ทางด้านนี้สวยงามดีนะไอ้ใครไม่เคยเห็นการปั้นลายต่างๆครับที่อยู่ตามอุโบสถก็ประมาณอย่างนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระองค์ปฐมในพระอุโบสถกันดีกว่านะ CHAINAT on Tour เพื่อนๆจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศภายในด้านในวันนี้อาจจะแสงน้อยแล้วก็ภาพอาจจะ ได้ลงมาหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ใช้เป็นกล้องเล็ก เป็น ดี เจ ไอ Pocket ทู นะครับผมส่วนกล้องใหญ่นี้ ไม่ไม่ได้เอาออกมาเพราะว่าฝนมันตกปล่อยๆเลย อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องเลนส์เรื่องตัวกล้องเรื่องเรื่องไม้กันสั่นมันอาจจะทำให้ เสียหายได้เนาะวันนี้ขออนุญาตใช้เป็นกล้องเล็กกันแล้วกันทางนี้ก็เป็นทางเข้าไปอย่างพระอุโบสถนะครับผม ก็ ขอความร่วมมือในการรองเท้าในการถอดรองเท้าเนาะก็กรุณาถอดรองเท้าและขอความร่วมมืออย่านำสัตว์เลี้ยงเข้าไปใน พระอุโบสถนะครับตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปอย่าง อุโบสถสมเด็จองค์ปฐมไหว้พระปิดทองขอพรนะครับผมก็ เปิดเวลา แปดนาฬิกานะครับผม ที่นี่ก็ปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับผม นี่ก็เป็นข้างในกำลังได้ยินเสียง ทำพิธีขอชัยขอพรกันอยู่นะครับ นี่ก็มีเป็นจุดทำบุญนะครับ สร้างพื้นขัดหินอ่า แล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะครับผม แล้วก็มี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดนะครับผมก็ทางวัดกำลังรวบรวมซื้อที่ดินเพื่อขยายวัดกันอยู่ นี่ก็เป็นโฉนดนะครับผม โฉนดขาวโฉนดเขียวนะครับ ครุฑแดงเลยครับผม แล้วก็สมทบทุนซื้อที่ดินวัดหนองพงนกนะครับผมจำนวน สิบสอง ไร่นะครับ ด้านในเข้ามาก็จะเจอกับ พระพุทธรูปนะครับ ก็ที่นี่เขาจะมีจุดเด่นเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่หน้าพระอุโบสถคือพระสมเด็จองค์ปฐมปาง มหาจักรพรรดินะที่อยู่ทางด้านหน้าเป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญคือหลวงพ่อมงคลนิมิตรก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลาแกะสลักทั้งองค์สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับพบที่วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอัญเชิญมาประดิษฐานยังวัดเจริญราษฎร์บำรุงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผม นี่เราก็มาขอชัยขอพร กันได้เนาะที่อยู่ทางนี้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนๆท่านใดอยากได้สิ่งใดขอสิ่งใดก็ฝากขอผมมาแล้วกันถ้าเพื่อนๆท่านใดสามารถที่จะ มาได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็สามารถที่จะ มากราบขอชัยขอพรได้ด้วยตัวเองนะครับผมสาธุสาธุสาธุด้านซ้ายก็เป็นพระเทพ สักยมุนีนะครับองค์สีขาวนะครับ ส่วนด้านกลางนะครับก็คือหลวงพ่อมงคลนิมิตนะครับผม ที่บอกตั้งแต่ข้างต้นนะที่ได้มาจากวัดร้างแห่งหนึ่งจังหวัดอยุธยานะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรนะครับส่วนองค์ของทางด้านขวาสุดก็จะเป็น หลวงพ่อดำนะครับผมหลวงพ่อดำองค์กลางหลวงพ่อมงคลนิมิตแล้วก็ทางด้านซ้าย ก็จะเป็น หลวงพ่อพระสักยมุนีนะครับผม ก็มีความสวยงามมากเลยแล้วก็ ส่วนใหญ่ในนี้จะทำเป็นไม้นะครับผมไม้ประดับ ลายดอกบัวนะครับผม สวยงามมากเลยนะ ก็ตามผนังของพระอุโบสถนะครับผมเขาก็จะทำเป็น
นิมนต์นะ
ลวดลายไม้นะครับเป็นลายไม้รูปดอกบัวประมาณนี้นะ
จะเป็น
สวยงามมากเลยนะเรามา
โยม
กราบสักการะ
ยกมือสังฆทานจะต้องโยมพร้อมกันนะ
บูชากันนะครับผม นี่ก็เป็นทางไปปิดทอง
ใส่เลยว่าจะใส่
ด้านในครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผม
ยกสังฆทานจะต้องโยมพร้อมกันยกเอาให้ตรงโต
นี่ครับ ก็จะมี
เป็นคณะพระสงฆ์ท่านนี้
รูปปั้นสีทองนะครับผมเป็นรูปปั้นเทพเจ้าจีนนะอ่า
ขอจะขออนุญาต เป็นอนุญาตพระสงฆ์
แล้วผมไม่ทราบชื่อนะครับผมเพราะว่าไม่มีชื่อบอกนะว่าเป็นท่านผู้ใดนะครับผม
ให้
ก็มาขอชัยขอพรกราบไหว้กันได้อยู่ตรงจุดนี้ก่อนทางจะเข้าไปปิดทองกันด้านนี้เราก็จะเป็นทางลงไป อ่ากราบสักการะบูชาปิดทอง ที่องค์พระปฐมนะครับผม องค์พระปฐมก็ค่อนข้างจะ ใหญ่พอสมควรนะอ่าในห้องนี้ก็จะเป็น วิหารโถงนะครับผมเป็นอุโบสถโถงใหญ่พอสมควรนี่เห็นไหมครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทางด้านหน้า เห็นคนตัวเล็กนิดเดียว <laughs> องค์พระปฐมใหญ่มากครับผม ก็มีโอกาสก็มากราบสักการะ บูชากันได้นะครับผม ก็จะมีจุดทำบุญเป็นถวายพระมหา สังฆทานชุดใหญ่นะครับ ก็คือชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็มีพระพุทธรูปปิดทองประดับเพชร จุดนี้ก็จะเป็นจุด ทำการปิดทองนะครับผมปิดทองกับองค์พระได้ ก็จะมี อยู่หลายองค์เลยทีเดียวนะครับผม ก็มีเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองด้วยก็มีอยู่ทางนี้ แล้วก็มีองค์ครูบาอาจารย์นะครับผม นี่ครับก็สามารถที่จะ มาปิดทองกันได้ ทางด้านขวาก็จะมีรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำนะครับผมแล้วก็มีพระคาถาเงินล้านนะ ใครอยากท่องคาถาเงินล้านของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมก็อยู่ทางด้านนี้นะ นี่ครับอาจจะเห็นไม่ชัดเลยนะครับผมเพราะเขายังไม่แกะเขาห่อพลาสติกไว้อยู่ จากทางด้านขวาไปก็จะมีครูบาอาจารย์นะครับผมสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมหลายองค์เลยแล้วก็มี คำอธิษฐานเติมน้ำมันตะเกียงนะครับผม ด้านนี้ก็จะมีโต๊ะ ตั้งเครื่องหมู่บูชาเนาะอ่าก็จะเป็น อ่าคาถา บูชาสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดินะผมอยู่ตรงด้านนี้ สมเด็จ อ่าองค์ปฐมปางพระมหาจักรพรรดิก็อยู่ทางด้านหลัง ที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะก็กำลัง อ่ากำลังต่อเติมกำลังสร้างกันอยู่นะครับผม ยังไม่แล้วเสร็จดีเนาะ แล้วเสร็จดีก็คงจะสวยงามตอนนี้เริ่มลงรักเดี๋ยวก็คงมีการปิดทองทาสีอะไรให้มันสวยงามเนาะ ก็เป็นจุดที่ทำบุญที่ท่องเที่ยวสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับผมเรียกว่ามาในนี้มีอะไรให้เราได้ทำบุญเยอะแล้วก็มีความสวยงามโดยเฉพาะแบบ เรื่องฝ้าเพดานอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำลายไม้สวยนะครับผมทำลายไม้สวยแล้วก็ลายดอกไม้ก็จะเป็นการลงลงรักปิดทองที่สวยงามมากแต่วันนี้แสงน้อยไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะเห็นหน้าผมดำๆมืดๆหน่อย ก็ <laughs> ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญแผ่นทองคำนะครับผมแผ่นแท้แล้วแต่นะครับผมใครอยากจะ หย่อนตู้ไหนก็สามารถจะทำบุญ ตามที่มีเขียนไว้ได้นะครับบางจุดก็เป็นค่าน้ำค่าไฟกระเบื้องถวายภัตตาหารพระสงฆ์สร้างเข็มขัดนะครับผมก็จะมีเยอะแยะอยู่ทางด้านนี้ องค์พระอยู่ด้านบนก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมเห็นไหมอ่าเป็นองค์พระใสๆสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทำบุญ ถวายสังฆทานชุดละหนึ่งร้อยบาทมี พระพุทธรูปไตรจีวรแล้วก็ร่วมสร้างอุโบสถนะครับผม ก็จะเป็นองค์พระประมาณขนาดนี้นะอ่าเห็นไหมครับผมเป็นชุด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 อย่างเงี้ยแล้วก็นำไปถวายพระท่านได้แล้วก็นำมาถวายครูบาอาจารย์พระท่านก็อยู่ทางด้านนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ มารับพรด้วยนะครับผมรับพรรับชัยขอชัยขอพรแล้วก็รับศีลรับพรกันอยู่ทางด้านนี้นะครับผมอ่า ก็เพื่อนๆก็ฟัง คำพระให้พรเราแล้วก็พนมมืออนุโมสาธุไปด้วยกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุทางนี้ก็จะเป็น ทางออกนะครับผมทางออกแล้วก็มาทาง จุดเดิมนะครับผม <laughs> ทางด้านซ้ายเออทางด้านซ้ายมีพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมให้เรามา กราบไหว้บูชาอยู่เช่นกันนะครับผม อ่า พระโพธิสัตว์กวนอิมสวยงามมาก แล้วก็ออกไปยัง ด้านนอกพระอุโบสถแล้วกันนะอันนี้เราก็เสร็จให้สิทธิ์คนอื่น เข้ามาไหว้ที่วันที่ผมมาเป็นวันจันทร์ไม่ค่อย มีคนสักเท่าไหร่เนาะมันก็สามารถที่จะออกได้ทางเดิมแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้าย ก็จะมีอีกจุดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะมีจุดอะไรให้เพื่อนๆได้ชมอีกเดี๋ยวผมจะเดินไปดูกันแล้วกันนะครับผมทางด้านนี้ก็น่าจะเป็น พระอุโบสถหรือว่า วิหารเก่าเนาะแต่น่าจะไม่ได้ ให้เราเข้าไปชมกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกำลังสร้างเป็นโครง หลังคานะครับผมเนี่ยอยู่ทาง อ่าด้านหลังของพระมหาจักรพรรดิต่างๆองค์สีขาวที่อยู่ทาง ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเราก็เข้ามาเดินสำรวจกันแล้วกันนะครับผม <laughs> ก็กำลังมีการบูรณะบันไดกันอยู่นะครับผม เมื่อก่อนนี้ ทางเข้าน่าจะแคบเนาะทางนี้ก็มีการบูรณะให้มันกว้างขึ้น ก็ทำเป็น สะพานอันใหม่เนาะ สะพานอันใหม่ให้เรา เข้ามาชมกันอยู่ทางด้านนี้ ก็เป็นพระอุโบสถ หลังเก่านะอ่า เราก็สามารถขึ้นไปชมได้นะครับผมแต่ว่าภายใน พระอุโบสถเขาไม่ได้เปิดประตูให้เราเข้าไปชมเราก็เดินชมภายนอกนะครับผม เป็นอาคารสีเหลืองเนาะสวยงาม ด้านหน้าก็จะมีใบเสมาของทางวัดอยู่นะครับผม นี่ก็จะเป็นใบ เสมาก็เป็นลักษณะนี้นะอ่า สวยงามมากเลยนะครับผมก็เป็น อ่าหินแกะสลักนะประมาณนี้ เราไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรเรา เดินวน รอบพระอุโบสถกันสักหนึ่งรอบเพื่อความเป็น สิริมงคลนะครับผม ทางด้านซ้ายก็เป็นวิหารอุโบสถ อ่า สมเด็จองค์ปฐมนะครับก็อยู่ทางด้านซ้าย ตรงนี้ก็ เรามาเดินกันอยู่ที่ พระอุโบสถหลังเก่านะครับผม พาเพื่อนๆเดินชม ก็อย่างน้อยก็ มาเวียน รอบพระอุโบสถหลังเก่ากันสักหนึ่งรอบนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ ตนเองและผู้อื่นนะครับผมบุญกุศลใดก็ขอให้เพื่อนๆได้รับบุญกุศล เช่นเดียวกับผมทุกประการนะสาธุสาธุสาธุ ก็ที่นี่ก็จะมี น้องหมาเยอะเหมือนกันนะครับผม <laughs> น้องหมาก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่บริเวณวัดนะ ก็จะมีอยู่ ทั่วไปนะครับผม <laughs> ก็มีความสุขดูความสุขความสุขดีขออภัยนะครับ พูดผิด ก็วิ่งเล่นกันไปกันมา ก็ไม่ได้ผอมเลยอย่างใดก็แสดงว่า ทางวัดเขา อ่าดูแล น้องหมาเป็นอย่างดีนะครับผมก็ไม่มีตัวไหนผอมเลย นี่จากทางด้าน หลังพระอุโบสถนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู พระอุโบสถ ลมอาจจะแรงหน่อยนะครับผมมีเสียงเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นประตูทางเข้าไปอย่างพระอุโบสถแต่ก็ปิดนะครับผม ปิดไม่เป็นไรเราก็ เดินชมความสวยงาม อยู่ทางด้านนอกนะอ่า ก็ด้านนอกเขาจะทำเป็นระเบียงคดนะครับผม นั่นจะเป็นระเบียงคดที่อยู่ทาง นี่ครับทางด้าน ซ้ายนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทางด้านซ้ายนี่ก็ก็ทำ เป็นระเบียงคดไม่แน่ใจว่าจะมีพระประดิษฐานหรือว่าสำหรับคนมานั่งพักผ่อนก็ได้นะหลบร่มหลบร้อน ทาสีขาวๆอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม นี่ก็จะเป็นทางด้านหน้าของวัด ที่ออกไปนะครับผมก็จะเห็นองค์พระต่างๆ ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับผม สวยงามเนาะ นี่เราก็เดินมาครบกัน หนึ่งรอบแล้วนะครับผม <laughs> รอบเดียวพอ <laughs> รอบเดียวก็เหนื่อยแล้ว <laughs> แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดเจริญราษฎร์บำรุงนะครับหรือวัดหนองพงนกนะอยู่แถวแถว กำแพงแสนนะครับผมก็มาไม่ไกลจากกรุงเทพมากเก้าสิบกว่าโล ก็เป็นบรรยากาศที่น่าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมมีความสวยงามมากมายให้เรา ได้ชมโดยเฉพาะตั้งแต่ทางเข้าเลยเนาะก็มีรูปปั้น องค์พระต่างๆให้เรามาขอชัยขอพรนะครับผมแล้วก็เข้าไปยังที่ พระอุโบสถนะอุโบสถ สมเด็จพระองค์ปฐมนะครับผมก็มีความสวยงาม ก็กำลังที่จะพัฒนานะวัดนี้ก็กำลังที่จะพัฒนาแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา ที่นี่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะก็มีกาแฟมีอาหารขายด้วยนะถ้าเกิดว่าใครมาแล้วก็กลัวว่าจะไม่มีอะไรทานนะครับผมด้านด้านไหนก็จะมีอาหารมีน้ำมีอะไรขาย ให้กับเพื่อนๆ ได้เข้ามาเยี่ยมชมกันอยู่นะครับผมที่จอดรถก็สะดวกสบายมีมากมายนะครับผมการเดินทางมาก็ค่อนข้างจะสะดวกหนทางมาก็ไม่ได้ลำบากก็เป็นทางซีเมนต์เป็นอะไรหมดแล้ว สามารถที่จะมาได้สะดวก ทุกท่านนะครับผมก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสก็ผ่านมาแวะมาเที่ยวกันที่วัดหนองพงนกนะครับผมคลิปนี้ CHAINAT on Tour ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ CHAINAT on Tour ได้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมคลิปนี้ก็ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่รอเป็นคลิปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอยู่นะครับผมก็ขอเวลาสักหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ตามสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติมันก็ยังแบบว่า ในเรื่องโควิดมันก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลือกที่จะมาเป็นท่องเที่ยววัดแล้วก็ท่องเที่ยวในวันธรรมดาคนจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ